สวัสดีจ้ายายอ้วนมาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายอ้วนมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องมื้อเด้อค่ะเด้ออ่ะ หม้อกระทะตั้งไฟแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราสิมีหยังกินเฮ็ดกินที่พี่น้อง จ้าสิผัดหมูใส่ผักพี่น้องหมู สิมีไข่บรอกโคลีกะหล่ำ แครอทนะจ๊ะเนาะเราสิผัด ผัดวุ้นเส้นนะจ๊ะเนาะ วุ้นเส้นเราก็เตรียมแล้วพี่น้อง มามาเฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปเลย มันตั้งไฟละจ้า มาเริ่มลงมือกันเลยเฮาสิมาผัด หมู ใส่วุ้นเส้นใส่ผักรวมแล้วจ้ะเนาะ ให้หม้อร้อนก่อน นี่ก็คือกระเทียมที่เราตำแล้ว ออกมาผัดใส่ไฟอั่นเตาถ่านเฮากันบางเที่ยมันแซ่บกว่าเตาแก๊สพะนะ <laughs> บ่ละเนาะ ใส่กระเทียม หม้อบ่ทันร้อนปานใด ไว้ใจร้อนก่อนไฟ จวดจากสาดบึ้มโลดพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างเรือนจ้ะอยู่ อยู่เรือนเรานี่ล่ะ จ้ะเนาะ ออกจากเตาแก๊สมามาเฮ็ดเตาฟืนเตาถ่านมันค่ะ ให้ธรรมชาติพร้อมเดะพี่น้อง เอาเจียวกระเทียมได้แล้วบัดนี้เรา เทียมกำลังหอมนะพี่น้อง เทียมกำลังหอมแล้ว นี่ก็คือหมู อ่า หมูติดมันที่เราซอยไว้แล้ว ให้กระเทียมเราเหลืองๆก่อนพี่น้อง เหลืองๆอีกจักหน่อยก่อน เอา หมูลงไปเลยบาดหมูที่เราซอยไว้ ไปเลยบาดนี้นี่ก็อ้อใหม่ๆตกลงใส่คน <laughs> ผัดหมูหอมๆนะพี่น้อง หอมกลิ่นหมูแล้ว เนาะเอาไว้คนละเคียง ใส่ลงไปเออ เฮ็ดง่ายๆสไตล์ไผสไตล์มันนะพี่น้องเนาะ เอาจักสูตร ให้ไข่เขานั่นจักหน่อยก่อน ไข่เขาสิด้านๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยกะเพราพี่น้องเสียบลงไปเลย นี่ก็เติมเครื่องปรุงเขาเลยนะจ้าซอสหอย ปลา กะทิ ซอส ขาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ก็จะเป็นน้ำตาลพี่น้องเป็นน้ำตาล เอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องตาแซ่บคักคือหยังนี่ ตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ สุดท้ายแล้วพี่น้องใส่วุ้นเส้น จึดเอา จึดลงไปเลย อ้าว่าสิผัดหน่อยๆว่าแม่นได้นี่พี่น้องหลายคัก หลายคักหลายคัก กินกับข้าวเหนียวก็ได้พี่น้อง ถ้าเฮียนข่อยกินง่ายง่าย กินจั่งซี้เพิ่นก็กินได้อืม โคบโคบเลยพี่น้อง เอ้าแล้วแล้วบาดนี้ เออ ตักใส่จานเลยใส่ถาดเลย ให้เป็นหลายสวยๆอยู่พี่น้อง สุดยอดจ้า โอ้แซ่บคักพี่น้อง จ้าคลิปนี้ฝากเอาไว้ซ้ำนี้นะคะเนาะสวัสดีจ้า